องุ่นดองนะคะ ภายใน 2 วันก็สามารถทานได้แล้วค่ะ เราจะมาแชร์วิธีการทำองุ่นดองง่ายๆนะคะทุกคน เนื่องจากองุ่นอ่อนๆมีเยอะนะคะ เพื่อนเอามาให้ เราก็ล้างทำความสะอาดองุ่นให้เรียบร้อยนะคะ เด็ดขั้วออกแล้วเราก็มาใส่โหลได้เลยค่ะ โหลนี่น้ำจะทำการล้างด้วยน้ำร้อนก่อนนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปน้ำสะอาดนะคะ ให้ท่วมองุ่นเลยค่ะ พอเราเติมน้ำสะอาดเสร็จเราก็ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบตามความเค็มมากก็สามารถเพิ่มได้นะคะ แล้วก็คนให้ละลายปิดฝาทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องค่ะ 2-3 วันเราก็จะได้องุ่นดองแซ่บๆไว้ทานแล้วนะคะ นี่ค่ะหลังจากผ่านไป 2 วันนะคะ องุ่นก็จะออกเป็นสีเหลืองนะคะ นี่จิ้มกับพริกเกลือก็แซ่บ